ฮาลาเกดอกเว่ยมุ่อคืหลอลีเดียกมามาฮาลาเกเนาะดอกเวกระยองผมุปาผิผู้คนาศรมสมาริดกอดผูโดจาบลิตากะสออาเว่ยอีริลสันนักข่าวชายขอบลังเนาะกระสอได้ยอีเนาะปาลาเวบักกะเวได้เลยนิวซีแลนด์เดวได้เนาะธนาผู้แทนรัฐสภานิวซีแลนด์อาคอมโยบระบ้ามุบาดาอาโค เลนิวซีแลนด์อากบักขาเราคุ้มูก็วอควยย่านเราจะผ่าทางซซกใครแต่ไม่น่าจะจะแทบเล็บแล้วเนี่ยจะแต่นอชารลอตตอ่ะอีบาร์เลยจะมาติดฟิบหุ่นอันนี้จอกันหน้าั้งซอเจะกวนเนาะอ่าแต่เวด้าจะอีเนาะเทเวด้าลุยเก็บข้อมูลเนาะเอาเวด้าลูกเธอเวด้าตาอุตสาห่แล้ก็ไปหยอบูเอาเวด้าเนี่ยก็ไปหยอบเนาะ นิวซีแลนด์อ่าปล่าบ้บามูบัาดาติดผ้าดอกบ้าขลมนุษยรรรเที่ยเนี่ยพักกูบอกว,ว่าควรยาเลก็ไปหยอบูก็ลาปูดอกเอาไว้ก,วก,กาดาดาวระตุ้นสกุลตดอกปลาทอดาเวด้าไปหยอบนูติดผ้าหนอเล ကတော့တတော်တော်ဝယ်တော့ခုဒေါပိညာ ठी ခိုကိုဘယ်တော့ခုဒေါပိနေမဆူတူးလိုဝေဒပယောအတခုတို့ခုနာဖဲဒီဆေဘလာတကြီးစေဝဒင်းနော်ကိုသားနေတိုက်ရတာမကြပါဘူးအားတစ်ဘူးオーဒါကောညာလျော်ဒါကောနော်ကဲလေသာချနေဘခလည်းနယူးဇီလန်အတမှတခိုက်ဤနေအဝေဖေအမေစကိုဂိဝေါ်ခွေကြအကရုကရစကိုနီလောင်းနော် डॉ पुरला ले ओ प्रोटोकोने व तस 4 n f เนาะบาพลาทเวนอุตบลือพือเตเมลคาชินบาอนรัตทีนจอเทคของเวราเนาะตะเลชีนเนี่ยอามิโอตาวเลจอเตอาสิรีเน uh yes ี่ยโยอาสิรีเนี่ยดอลลาร์เวริคาชินอตัตดิเนี่ยกวยเวริดอตึดาเลเมออเมริกมาเวราเลกอสุลอตัตดิเนาะเมอเวราเนี่ยโยมาเวราเลคาชินอตัตดิ ကချင်တူမယ်ပါလာအိုမူအခုလောင်အပေါလဲတော်ပါညောင်းလာပေါ့ါချတိမနော်အာတို့မမအခုဒါနေတပဖို့ထော့လို့စားတော့အိုဖို့တကောဒါလဲကချောတဲ့ပူတလာတော်တွေဒါနော်တပဖလားပဲပါမေတလာတာကလပူလေကဝမဲနဟတ်ထဲဟတ်ထဲအလောတတော်တော်နော်မေတမဲဝဲလဲဟေပါကပမဲဝဲဘောကောဟာကပအိုတော်တော်တော်အိုဖို့တကောလတာနေ ป่าวเดปัลลอคชีนะอะดูต่อหรเนาะคุณตาเนี่ยดกกรณีเสกกเนาะกรณีเนี่ยก็เวดาพักเก้าหน้าพักจีมูฟเวอร์เนาะประเภทเมืนยังไงพักเก้าหน้าเก้าไกลดีสต่อลรอเนาะอืมกรณีอตาเนี่ยเด็ป้โอเนาะเวอพูดตกอดเดเตอเวดาเลือกเปิตุลุเวดา ปยอไม่เอาไรอาตาคือเธอคนนั้นแต่ลอยอีบ้าน,นี่หรอยมมอ,รหรอยาก็ะเตมาดีต่อตากออยจะไปที่นอพา,าบาะกอกับบ้านที่บ้านดูว่าพคุนาซิสิเนาะจะเตม,มาล้ตาเตเลยนีเนี่ดอเตะวไเปอก็เสกกว่าบิเดนี้ปบบ้าตาดว่าขาปาเลยไปยออสมุโดดอบ้านด,ดูว่าพโพเป็นลีพพดีโพสาดอะปอมุปอมเือนเสืา ดอกเปโจ๊ก็ดอกเปตาลอตาเกลเอลอารีดูสิพันนีししのの่หรอเนาะหนาหนากรีกลีแต่ไม่ได้ไปยอนเนี่ก็คือเธอไม่อะไรก็คือเธอคนหน้าหล่อเนี่ยขับรถสเวตาฮกหววสติสิพันเนี่ยฮกขบงกีหววแขยตาดูสุดดูสตาตาสอดติดสอดทุกไย่างเละอาสาปูดอตาสุกญยตาเกย တော်ဝေရလာအဝေးစီတာရက်တက်လေအပူနိုတချေဘာနေလောအဝေရဲကရှင်အခဆာစီပဲတပဖလာတော့မိစစ်ကောပါတနာကေနောအတဝေရလာနယူးဇီလန်အပြာဘမူဘဒလေကပဖလာတော့လိုခုဒေါပိလေပတတူလော်ဒအော်ဝေရဒပေယောအတာခူသေခူနာတဘလော်ညာဤဘာနေလောနောဝကွေဒိုတလူပြောပြာရစအိယာနောဘနကပើဆင်ရပါနော มานะบาดบวาธิโปกโพปาสวโพหรือรัชชินตะละรัชชิเนประกะเตมากะเกชิยกอสเซเนาะเกชิยกอสเซเนอะดูพะทะโพเนอะดูคีกะยาบ้าเขมุหะพะดอเลบราลอินเดียนอะกอปูตะกะซอสีเวดิเนโอ้ยวะเฮอุดาเลกเวโดกลาเดมานะบาจิบา အိုလန်တလတက်လေဟာအဒုခိကရလဲခေမူဟာဖလောလတာဒုလေအိန္ဒိယဘာသာတနာကေအိန္ဒိယမေပရာလာအတူလောအဝဲစေတဲ့သူကြီးစာကေချေတေဝဒဒူအိုဒူချိုဗလာအတိပုကောပုဒေါ်တကာဒီပါဟေဝဲတခွေတာယာတာတပလေလေကလူးလောအနောကိုစာသမုန်နိော်။အဲလင်းမဲမဲဂျာနိော်တကာဒီပါအိန္ဒိယနာကေစေရေအဝဲစေမာတာအော်လောလောဒေ ปะเตดีเลเดอก็เสพกับริโกนะเอาเวลาเนีย่ยโดนในเวลาตาชดถยตาลุลอาตาตมูตาขวยตาหยาเลิกกับมาเพันนี่อเอาไวา้ได้เมลสำนักข่าวชายขอ,อบอัตตาปลากเตม,มาจานี่นะ้องกกเตดีต่อตาซ่ลยจะตมาอากมาจอร้ะจะต้ปที่นอพาพนะตาใครไม่ปทีท่ทอนอพาะทอทมไม่กอดรบุเนาะสิบลูกกอพวกกอดดีกว่าเลยกลี่บาจะ Ocook lee, jọ acoge adoo a kwedo tak yi jọ pak keta be.